สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับพี่ปืนช่วงพี่ทหารพาเที่ยวนะครับสำหรับใน EP นี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัด ระยองนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวในเมืองระยองนะ จุดหมายของผมที่จะพาเพื่อนๆไปชมกันก็คือว่าวันนี้จะพาไปเที่ยว หาดแหลมเจริญครับผม หาดแหลมเจริญเนี่ยอยู่ในเมืองระยองเลยนะครับ ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศยามเย็นนะฮะของหาดแหลมเจริญ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ แล้วก็บรรยากาศยามเย็นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวรับรองว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะติดตามไปพร้อมๆกันครับผม Let's go
นะฮะที่ว่าก่อนถึงหาดแหลมเจริญนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสะพานแบบ ชาวประมงนะฮะข้ามไปชิลมากๆนะครับผมก่อนถึงชายหาดแหลมเจริญนะครับผมนี่ก็เป็นสะพานที่แบบ เป็นที่จอดเรือประมงเลยนะครับนี่ หลบอยู่ในปากแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม นี่นะฮะผมมาถึงหาดแหลมเจริญแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นลานจอดรถนะฮะอยู่บริเวณปลายเขื่อนเลยนะครับผม ที่นี่เขาไม่ได้เก็บค่าบริการจอดรถด้วยนะฮะจอดฟรีเลยนะครับจอดรถเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับ ก็มาไหว้กันขอพรนะฮะที่ศาลเจ้าแม่ลำพึงกันก่อนเลยนะครับผม เอาละไม่ขอพรกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนที่เราจะไปเที่ยวชายหาดกันนะ ผมก็อดพาเพื่อนๆมาตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบคือมันศิลป์นะฮะมันเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะฮะตรงนี้เป็นปากล่องแม่น้ำนะครับ ซึ่งจะเวลาประมงเนี่ยเขาเข้ามาจอดก็จะมาจอดบริเวณตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆก็เห็นนะฮะเวลาออกทะเลเนี่ยก็จะออกทางปากล่องแม่น้ำนี่แหละไปทำการประมงกัน ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงเลยนะครับ มันดูแล้วแบบมันศิลป์นะฮะใครมาถ่ายรูปตรงนี้ก็แบบได้มุมสวยๆเยอะแยะมากมายเลย เอาละเดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดกันดีกว่าเดี๋ยวจะมืดนะครับผม บริเวณชายหาดนะครับผม ก็จะมีคนมานั่งปูเสื่อกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โหโดยเฉพาะวันหยุดด้วยนะฮะวันนี้วันเสาร์ครับผม โหเพื่อนๆดูนี่ หาดทรายอยู่นี่ก็ทำความสะอาดตลอดเลยนะฮะสวยงามสะอาดสะอ้านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรขายกันบ้างนะฮะ นี่ก็มีพวกเสื้อผ้านะครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้า เดินชมกันนะครับ ตลาดยามเย็นนะฮะที่แหลมเจริญนะครับผม นี่มีทอดมันกุ้งด้วยนี่ มีข้าวโพดคลุกเนยนะฮะ นี่มีอะไรเนี่ยเยลลี่นะฮะน่ารักเชียวนะฮะ คนก็เยอะแยะนะครับ ยำแซ่บนะครับผม ลูกชิ้นทอดนะฮะ โอ้ยของขายเยอะเลยนะครับผม โอ้วันนี้คึกคักครับผมฝนไม่ตกด้วยนะฮะวันนี้วันเสาร์ ยังมีทั้งนักท่องเที่ยวคนระยองนะฮะทั้ง ต่างถิ่นนะฮะจากกรุงเทพโอ้ร้านนี้อะไรนะฮะต่อคิวกันเพียบเลย เดี๋ยวลองไปดูกันเนี่ย อ๋อเป็นหมึกครับผม หมึกสดย่างฮะ โอ้โหคิวยาวเลยฮะ นี่ก็มี หมึกย่างทอดมันย่างนะฮะผลไม้นะครับ โอ้เยอะแยะมากมายครับผม คึกคักมากๆวันนี้ นี่ก็เป็นยำนะฮะ ส้มตำนะครับผม นี่มีหม่าล่า ไส้อั่ว โอ้โหตลอดแนวเลยครับผม คึกคักมากๆนี่ร้านนี้ขายอะไรกันนี่กาแฟดริปฮะแล้วก็มีโต๊ะให้นักท่องเที่ยวได้นั่งกันนะฮะริมหาดเลย โอ้บรรยากาศชิลมากครับผม นี่เพื่อนๆดู นั่งกินกาแฟนั่งกินขนมกันนะฮะบริเวณชายหาด โอ้ยเดินไปดูชายหาดดีกว่านะฮะ จุดนี้นะครับเป็นบริเวณชายหาดนะฮะที่มันเป็นทะเลแล้วนะเพื่อนๆแถวพัทยานี่เขาก็ตัดผมเป็นแบบ ไมอามี่นะฮะเมืองไทยไปแล้วนะครับที่เพื่อนๆดูชายหาดแหลมเจริญนะฮะที่ระยองนี่ ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ย ดูบรรยากาศโอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวนะฮะ ฝนไม่ตกด้วยนะฮะที่สำคัญนะครับโอ้โห บรรยากาศร่มรื่นเลยตอนเย็นๆนะฮะ ของขายก็เพียบเลยนะฮะน่ากินทั้งนั้นเลยสดๆใหม่ๆนะครับ นี่ครับมีป้ายนะฮะ Danger No Swimming นะฮะอันตรายห้ามลงเล่นน้ำนะครับแล้วก็มีธงแดงปักอยู่นะครับ บริเวณนี้ก็อาจจะเป็นแบบมุมนั่งพักผ่อนชิลๆนะฮะแต่ว่าก็ ไม่ควรที่จะเล่นน้ำนะครับเพราะมีป้ายปักเตือนไว้นะครับเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างลึก นะครับผม แล้วก็คลื่นมันแรงด้วยนะครับ ไม่เหมาะที่จะเล่นน้ำนะฮะเหมาะที่จะ นั่งเล่นพักผ่อนกันนะครับผม ไปบริเวณเนี่ย ปลายเบรก นะฮะการคลื่นเนี่ย เดี๋ยวลองเดินดูตรงนั้นกันคนก็ตกปลากันเยอะแยะเลยนะฮะ บรรยากาศน่าจะดีนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูคนเขาตกปลากันนะฮะ แถวปลายเบรกที่มันเป็นกันคลื่นตรงนี้นะครับที่เป็นหินเนี่ย นะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันมีคนตกปลาเยอะไหมนะฮะ เพื่อนๆดูบรรยากาศกันนะครับ บริเวณ ที่มันเป็นแบบ เสาหลักนำนะฮะ เป็นบริเวณปากอ่าวนะฮะปากล่องน้ำระยองนะครับที่เรือประมงก็จะต้อง ออกทะเลกันนะครับ ก็มีคนมาตกปลากันนะฮะมานั่งหนุ่มสาวนะฮะนั่งคุยกัน บรรยากาศชิลๆนะฮะยามเย็น ระยองก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพครับผม คนก็ตกปลากันนะครับ บรรยากาศมันได้เลยนะฮะนี่ตกแถวแบบใกล้ๆซอกหินเนี่ยพวกปลาเก๋ามันมีเยอะด้วยนะครับผม มีมอเตอร์ไซค์จอดกันเพียบเลยนะฮะนี่ไป ตกปลากันที่บริเวณปลายเบรกนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นี่ฟังเสียงคลื่นกระทบหาดนะฮะ โอ้ยสบายใจมากๆครับผม
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ Big Gun Funny Channel นะฮะก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวหาดแหลมเจริญที่จังหวัดระยองกันนะฮะและนี่ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆพระอาทิตย์ใกล้ตกน้ำด้วยแสงสวยมากๆเลยนะฮะหรือเราเรียกกันว่าแสง Civil Twilight นะครับซึ่งโอ้โหประทับใจมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลานะฮะก็อยากจะชักชวนให้มาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดระยองแห่งนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากเพื่อนๆกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับวันนี้นะฮะประทับใจมากๆเลยแหลมเจริญจังหวัดระยองนะครับ สวัสดีครับ